แฉพระเอกช่องสามเน้นกินไม่เน้นงาน แอบห่อข้าวกองกลับบ้านด้วย พระเอกหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชกำลังซุ่มถ่ายทำละครเรื่องใหม่กับทางช่องสามที่ชื่อเรื่องว่าไอรักสายเลือด รังสรรค์ผลงานโดยค่ายชนรำพี เป็นป๋าดันนางเอกน้องใหม่อย่างจีน่ายีน่าล่าสุดหนุ่มอเล็กโดนทีมงานเมาท์ฉ่ำพร้อมคลิปเป็นหลักฐานนาทีที่พระเอกกำลังตั้งใจตักข้าวใส่กล่อง เพื่อที่จะห่อกลับบ้านแม้ว่าวันนี้จะมีถ่ายแค่สามฉากแต่ก็ขอเอากับข้าวให้คุ้มค่าตัวกลับไปกินบ้านด้วย แหม เห็นเป็นหนุ่มสายกินสายลุยขนาดนี้แต่เปิดเสื้อมาซิกแพคแน่นมากเวอร์